สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ Tik denmark จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของติ๊กที่เดนมาร์กในการ จัดยานะคะ จัดยาให้ผู้สูงอายุที่เดนมาร์กนะคะ และทำไมถึงต้องจัดยาให้ผู้สูงอายุนะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ มารับฟังกันเลยจ้า ในการทำงานของติ๊กที่เดนมาร์กนะคะ ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาล ที่บ้านพักคนชรา ก็จะมีการจัดยาให้ผู้สูงอายุด้วยนะคะ ในการจัดยาแต่ละครั้งก็จะจัดให้ สิบสี่ วันครั้งนะคะ ในการจัดยา ถามว่าทำไมถึงต้องจัดยาให้ผู้สูงอายุที่เดนมาร์ก ก็เพราะว่าผู้สูงอายุที่เดนมาร์กนะคะ ส่วนมากที่มาอยู่บ้านพักคนชรา ก็จะเป็นโรคความจำเสื่อมเนาะ จะเป็นโรคความจำเสื่อม โรคเอ่ออัมพฤกษ์บ้างนะคะ ผู้ป่วยนอนติดเตียงบ้าง ในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลก็ต้องจะมีการจัดยาให้นะคะ ทุก สิบสี่ วันต่อครั้งนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ในการจัดยาก็จะเป็นกล่องยานะคะ กล่องยาในกล่องยาหนึ่งกล่องก็จะมียาเจ็ดวันนะคะ อย่างเช่นจันทร์ถึงอาทิตย์อย่างนี้นะคะ หนึ่งกล่องเจ็ดวัน ทั้งหมดสองกล่องสิบสี่วันนะคะ ต่อครั้งนะคะ ก่อนที่ติ๊กจะจัดยานะคะ ติ๊กต้องทำตามนะคะทำตามกฎในการในการทำงาน ก็จะมีตรวจเช็คยานะคะ ตรวจเช็คยาของผู้สูงอายุว่า ยาหมดอายุหรือเปล่า ยาตรงกับที่หมอสั่งมาหรือเปล่านะคะ ขนาดมิลลิกรัมนะคะ ขนาดกรัมมิลลิกรัมตรงกับหมอสั่งมาไหม ในการจัดยาที่ก็ต้องจัดในที่ที่เงียบสงบนะคะ ไม่ได้ไปจัดในที่มีเสียงดังรบกวน หรือว่าในห้องผู้สูงอายุที่มีผู้สูงอายุเดินไปเดินมานะคะ ก็จะทำให้ติ๊กเ เสียสมาธิในการจัดยาได้นะคะ ก็จะทำให้เเกิดการจัดยาผิดขึ้นมาได้นะคะ เพื่อป้องกันการจัดยาผิด ก็ต้องจัดยาในที่ที่สงบนะคะ ปลอดจากผู้คนหน่อยนะคะ ให้เงียบนะคะ อย่างเช่นที่คอนทัวร์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ยาพอหรือเปล่านะคะ ในการจัดยาครบ สิบสี่ วันไหมพอไหม เพราะว่าถ้าเกิดไม่ครบในการจัดไปก็จะมีปัญหา ในการจัดครั้งต่อไปหรือขาดยาขึ้นมาได้นะคะ ยานะคะอยู่ในที่ที่ มีอุณหภูมิปกติหรือเปล่านะคะ แดดส่องมากเกินไปหรือเปล่า ที่อับชื้นมากเกินไปหรือเปล่านะคะติ๊กก็ต้องตรวจเช็คดูด้วยนะคะ ก่อนที่จะจัดยา แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก่อนจะจัดยาติ๊กก็ต้องตรวจเช็คนะคะ ดูว่าผู้สูงอายุตอนนี้ร่างกายเป็นอย่างไรนะคะ ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไหมนะคะ ท่านได้รับได้รับยาที่หมอสั่งมา เอ่อบางคนนะคะอาจจะมีผลข้างเคียงจากยานะคะทำให้บางคนก็นอนนะคะ นอนทั้งวันร่างกายอ่อนเพลียนอนจากผลข้างเคียงของยานะคะ ในการทำงานของติ๊กก็ต้องเออสังเกตดูนะคะ แล้วก็อาจจะติดต่อไปกับหมอนะคะ เขียนไปหาหมอหรือโทรหาหมอนะคะว่ายาเนี่ยที่ผู้สูงอายุได้มาเนี่ยมีผลข้างเคียงทำให้ผู้สูงอายุนอนทั้งวันอย่างเงี้ยไม่สามารถลุกมาทำกิจกรรมกับคนอื่นได้นะคะ หรือทานข้าวทานปลาได้ เราก็ลองคุยกับหมอดูนะคะว่าลดยาลงมาได้ไหมนะคะ จากอย่างเช่นนะคะห้าสิบมิลลิกรัมอย่างเงี้ยให้เหลือยี่สิบห้ามิลลิกรัมได้ไหมหรือจากที่ได้รับเช้าเย็นอย่างเงี้ยให้เหลือสักหนึ่งเวลาได้ไหมประมาณนี้นะคะ ติ๊กก็ต้องสังเกตอาการผู้สูงอายุแล้วก็ติดต่อไปกับหมอนะคะนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นการทำงานของติ๊ก แล้วก็พอ จัดยาให้ผู้สูงอายุเสร็จแล้วนะคะ ติ๊กก็ต้อง ติดต่อนะคะ สั่งยาไปนะคะ ตรวจเช็คด้วยนะคะว่ายาเนี่ยมีพอในการจัดยาในครั้งต่อไปไหมนะคะ ครบสิบสี่วันไหมนะคะ ถ้าไม่ครบติ๊กก็ต้องเอ่อสั่งยาไปที่หมอนะคะ เพื่อให้หมอจ่ายยามานะคะ บางคนก็พอหมอจ่ายยามันก็ไปที่ระบบของร้านยานะคะ ร้านยาก็จะมาส่งมาที่บ้านพักคนชรา หรือบางคนมีญาติอยู่นะคะ ต้องการที่จะไปรับยาเองนะคะ ติ๊กก็ต้องโทรไปนะคะ ติดต่อไปหาญาติ ให้ญาติไปรับยาแล้วก็นำยามาให้ผู้สูงอายุนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นการทำงานการจัดยาของติ๊ก แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ในการ จัดยาถือถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายก็คือการเขียนนะคะ จัดแล้วโทรติดต่อหาญาติแล้วก็ต้องเขียนลงไปในระบบนะคะ ว่าวันเนี้ย ติ๊กได้จัดยาให้ผู้สูงอายุนะเอ่อยาขาดไหมยามีพอไหมนะคะ ในครั้งต่อไปได้สั่งยาตรงไหนมาบ้างนะคะ แล้วผู้สูงอายุมีอาการเป็นอย่างไรนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะเพื่อนร่วมงานของเราก็ได้อ่านดูนะคะ ได้รู้ว่าอ๋อยานี่เขาได้จัดเขาเพิ่งได้จัดไปใครเป็นคนจัดนะคะ แล้วก็ได้ยามียาครบในครั้งต่อไปไหมได้ติดต่อหาญาติไหมประมาณนี้นะคะ ในการทำงานในการจัดยาที่เดนมาร์กนะคะ ค่ะ ก็คงจะมีสาระเล็กน้อยนะคะ คลิปนี้นะคะเอ่อติ๊กยานะคะ อยากจะบอกว่าบางคนนะคะเอ่อ อาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะเอ่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ที่บ้านกับเรานะคะ เราก็คิดว่าท่านอาจเอ่อจะกินยาเป็นประจำนะคะ เพราะท่านเอ่อ เคยไปกินยาเองนะคะ จัดการกินยาเอง อาจไม่แน่นะคะ อาจจะหลงลืมได้นะคะ ในการรับประทานยาในแต่ละวันของผู้สูงอายุ เอ่อติ๊กว่าที่เมืองไทยนี่เอ่อกล่องยานี่ไม่ไม่แพงนะคะ เราก็ลองไปซื้อดูนะคะ ไปซื้อมาดูนะคะ มาจัดยาให้ผู้สูงอายุของเรานะคะ บางทีเราอาจจะจัดเอ่อจัดกับท่านก็ได้นะคะ ให้ท่านนั่งเราก็ช่วยช่วยจัดกับท่านจัดไปสักเอ่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็ตรวจสอบดูนะคะว่าท่านได้รับยาทุกวันไหมนะคะ ตามกำหนดที่หมอสั่งหรือเปล่านะคะ ทำให้ท่านไม่ขาดยานะคะทำให้ได้รับยาตามที่หมอสั่งทุกวันนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับลูกหลานของเรานะคะ ไปนานๆนะคะ ผู้สูงอายุ ก็หวังว่าจะเป็นสาระนะคะ มีสาระเล็กน้อยในคลิปนี้ อย่างไรก็ฝากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับ Tik denmark ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ